สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอ่าต้นเงาะครับต้นเงาะอายุ เกือบสี่ปีครับ เงาะเงาะต้นนี้ครับ กำลังออกช่อออกดอกครับ เงาะนี่ก็ ผมก็ที่รักษาคืออ่าทุเรียนครับ เงาะต้นนี้ผมก็ปุ๋ยผมก็ได้ให้สูตรเสมอครับ สิบห้าสามโต ทั้งใบ ทั้งใบก็ให้ครับ รักษาคือทุเรียนเนี่ยครับ ทั้งใบก็เป็นฮอร์โมนชีวภาพครับ เดี๋ยวผู้ฟ้าเอ่อไปเบิ้งช่อดอกเขาครับ นี่ครับ ช่อดอกเขาออกมาหลายครับ มาดกครับปีนี้ ปีที่แล้วก็พอได้กินครับ ปีนี้กะว่าที่เฮ็ดเอาผลผลิตเขาครับ กะ ได้อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ออกดอกดีเลยครับปีนี้ กะบำรุงเขากะด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะครับ สูตรเสมอทั้งใบกะ ให้เขาเป็นน้ำหมักชีวภาพสะสมอาหารให้เขาครับ ให้เขาได้มีช่อดอก ในหน้าแล้ง ในช่วงหนาวนะครับ นี่ครับ ทีนี้เขาออกมาเต็มที่ครับช่อดอก อยู่ประมาณนี้ ครับ นี่ครับ เป็นเงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียน ปีที่แล้วก็ ดอกลายให้กันครับ แต่บ่จับกันเลยครับ แต่ปีนี้ก็มารอลุ้นกันว่า ดอกเขาที่จับบ่ นี่ครับ ก็ หน้าฝนก็สะสมอาหารครับ สะสมอาหารแล้วก็เฮ็ดใบให้เขา ใส่ปุ๋ยอ่าสูตรเสมอ ทางใบก็เป็นฮอร์โมนชีวภาพ ผมที่ให้อยู่ประมาณนี้ครับ เพื่อสะสมอาหารทางใบให้เขา เตรียมพร้อมในการออกดอกในช่วงหน้าหนาวครับ ก็ปีนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับกำลังแตกช่อเลยครับ นี่ครับ สวนผมมันก็ที่เป็นสวนผสมผสานครับ นี่อากาศก็ที่ครึ้มแน่ มีหลายๆอย่าง นี่ครับ มื้อนี้ก็มาให้ปุ๋ยเอาครับ มาให้ปุ๋ยเขา กระตุ้นการ เจริญเติบโตของตาดอก อ่า ช่อดอกนะครับเนาะ ครับ ได้อยู่ประมาณนี้ครับ ครับ กำลังเป็นช่อแล้วครับ ปกติเงาะนี่ครับเงาะเงาะก็ ประมาณสองปีก็ออกช่อแล้วครับ ก็ประมาณสองปีนี่มันก็เขาก็ที่เริ่มออกช่อแล้ว เริ่มจับหน่วยแล้วครับเงาะ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ ก่อนที่เอาอ่า ก่อนที่เอาดอกเขาครับ ผมก็ ช่วงหนาวผมก็อ้อยน้ำครับอ้อยน้ำ สองสามมื้ออ้อยเที่ยครับอ้อยหน่อยๆครับ ก็บ่ถึงกักน้ำด้วยครับเด้อ บ่ได้กักน้ำก็อ้อยเที่ยละสิบนาทียี่สิบนาทีครับสองสามมื้ออ้อยเที่ย นี่ครับ เขาก็ค่อยๆแตกช่อ ดอกออกมาครับ อ้อยน้ำครับอ้อยน้ำ ช่วงหนาวนะครับอ้อยน้ำ อย่าไปอัดเต็มที่ครับถ้าอัดเต็มที่มันก็ที่ปิดยอดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมที่พาไปเบิ้งอ่าต้นสองปีครับที่มันออกดอก นี่ครับต้นนี้ครับสองปี สองปีน้อยๆครับสองปีเดือนประมาณนี้ครับนี่เขาก็ออกช่อมาให้เห็นแล้วครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ ครับ อันนี้สองปีน้อยๆครับ ต้นไม้ถ้าบำรุงรักษาดีก็เขาก็จะมีช่อมีดอกให้เราครับ เมื่อเขาสมบูรณ์ เขาก็ที่มีช่อมีดอกให้เรา ครับ หน้าฝนนี่ก็ใส่ปุ๋ยให้ทั้งใบครับ สะสมอาหารให้เขา เตรียมพร้อมการออกดอกในหน้าหนาว ก็ได้มาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นสี่ปีเกือบห้าปีของผมครับ ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ครับเงาะ ต้นนี้ช่อเต็มเลยครับ ต้นใหญ่ครับต้นนี้ ครับการออกช่อออกนี่ของเขาครับ มาแล้วครับปีนี้มา ครับ แตกช่อหลายครับปีนี้เงาะ ดอกหลายครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ